ควาย โอเคครับผมก็สวัสดีครับวันนี้กับ Under Gamer วันนี้จะมาแจ้งแถลงข่าวนะครับกับ ล้อเลียนนะควายกับ dislike 1 dislike นะครับกับการ channel 1เดือน ผมบอกเลยครับ April Fool Day ไม่มันเลยไปรับแต่ผมนี่คือ ได้รับฉายาที่ผมตั้งเองว่า นักแม่นปืน แม่งโคมึงดิ นักแม่นปืนแต่จอมพินอคคิโอ ผมเปลี่ยน skin แล้วนะ เป็น skin คล้ายๆโอโอเกมครับ นะครับ Under Gamer อันนี้ผมไม่ได้ไปก๊อปนะครับ ผมทำเองเลยนะครับ ผมทำเองหมดก๊อปเกิร์ฟอะไรผมไม่ได้ทำนะครับ และผมก็ไม่ดัดแปลงนะครับ ดูจากไฟนะครับ ไฟเขาจะติดกันเลยนะครับ แต่ผมไอ้นี่นะครับ โอ้โห ควายมากเลยแอดมากี่นาทีละ1 นาที skin ผม skin กู skin เรา และชื่อของผมจะเป็นแบบนี้สุ โนโอสันสุโนสัน จำชื่อผมไว้ให้ดีๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็นประจำการ กับคนที่ผมเรียกว่าควาย มาเราจะมาดูกัน ยุบทิ้งของแป๊บ ในการเปลี่ยน skin ใหม่ของเรา เรา Under Gamer เจ้าเก่าเปลี่ยนแปลงไม่เพิ่มเติมไม่มีอะไรเลย พร้อมกับแต่งนิทานสดๆ มุกมึกไม่มี มีอยู่ควาย พร้อมกับแต่งสดๆนะครับ แต่งสดๆนะ แต่งสดๆ ไม่ได้มีบทเบิดอะไรนะครับตั้งแต่ผม cast มาผมไม่ได้ทำบทอะไรเลยนะครับ ผมใช้มุกสดๆเลยนะครับ มา ไอ้ก็หน้าตาประหลาดแบบนี้ เนี่ยทำไมมันต้องเป็นแบบนี้น้องควายควายเอ้ย รำคาญก็รำคาญ เอ๊ะเดี๋ยวทำไมเราบินได้ เอ๊ะ มาเป็นสายยอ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 มาเป็นสายยอยอ เราเป็นสายยอยอ มาเป็นสายยอ กินผม ผ่านไปกี่นาทีแล้ว 3มีไฟมือผมเป็นไฟน้ำแข็งนะครับ ไฟน้ำแข็งเข้าใจไหม วันนี้ผมจะมาวิธี ใส่ น้ำ Nether นะครับ ใส่ให้ดูเลย ถือว่าเท่าไหร่ก็ได้ผมตัดคลิปไปตอนที่ผมมาเราสร้างเสร็จแล้วแต่อะไรจะยากขนาดนั้น จุดไฟอ้าวเฮ้ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม ตรงก็เป็นทุกที่แล้วนะ หรือว่ามันไม่ได้ งงแบบ1 2 3เปิด skip control แป๊บ1 2 3 4 5มันน่าจะมี ว่า ใหญ่เกินด้วย ยาวเปล่ายาว ยาวเกินไม่ได้ครับ เราถึงโลก Nether แล้ว พร้อมกับวิธี ใส่น้ำ เพียงแค่เรามีไอซ์ก็พอ เราก็สามารถวางน้ำได้ อย่างปกติ เราก็หาทางกลับบ้านไม่เจอ ปัดซะไป สวัสดีลาไปก่อน สวัสดีฮะ และ สำหรับ Red Guy Gaming ครับที่ผมบอกว่าควายกว่ากับหนึ่ง dislike สงสัยจะไม่มีอะไรมาก ลาไปก่อนฮะ